โรงเรียนบ้านโนนแกด สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาศรีสะเกษเขต1 ตั้งอยู่หมู่ 6 ตำบลทุ่ม อำเภอเมือง จังหวัดศรีสะเกษ เป็นโรงเรียนขยายโอกาสทางการศึกษา มีจำนวนนักเรียนในปีการศึกษา 2564 จำนวน 195 คน มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา จำนวน 20 คน โดยมีนางวาสนาสงโสด ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านโนนแกด ผลการดำเนินงานของโรงเรียน ตามเกณฑ์การประเมินโรงเรียนคุณธรรมสพฐ ระดับ 3 ดาว จำนวน 4 ด้าน ซึ่งจะขอนำเสนอให้ท่านได้ทราบ ดังต่อไปนี้
ด้านที่ 1 ด้านโรงเรียน โรงเรียนบ้านโนนแกดมีบรรยากาศและสภาพแวดล้อมที่สะอาด ร่มรื่น สวยงาม น่าอยู่น่าเรียน มีมาตรการรักษาความปลอดภัย มีการจัดสถานที่ในการจัดกิจกรรมส่งเสริมปลูกฝังด้านคุณธรรม เป็นแหล่งเรียนรู้เพื่อการปลูกฝังคุณธรรมของนักเรียน โรงเรียนมีแผนพัฒนาคุณธรรมที่เป็นระบบ มีแผนปฏิบัติการประจำปี มีโครงการและกิจกรรมที่พัฒนาด้านคุณธรรมอย่างต่อเนื่อง มีการประเมินผลและสรุปรายงานผลการพัฒนาโครงการกิจกรรมด้านคุณธรรม นำผลการประเมินมาวิเคราะห์และพัฒนาอย่างต่อเนื่อง ดำเนินการค้นหาปัญหาและสาเหตุ กำหนดพฤติกรรมบ่งชี้เชิงบวกและคุณธรรมในการแก้ไขอย่างสร้างสรรค์ ผู้บริหาร ครู บุคลากร และนักเรียนปฏิบัติตามคุณธรรมอัตลักษณ์ของโรงเรียน ตามกรอบแนวคิดของโรงเรียนคุณธรรมสพฐ.อันประกอบไปด้วยคุณธรรมอัตลักษณ์ 3 ประการ คือ มีวินัย ใฝ่เรียนรู้ สามัคคี โดยได้มีการเผยแพร่ประชาสัมพันธ์ข้อมูลข่าวสารด้านคุณธรรม ผ่านช่องทางต่างๆ อย่างต่อเนื่อง อาทิเช่น Facebook LINE และวารสารต่างๆ มีการสร้างเครือข่ายทั้งภายในโรงเรียน ระหว่างโรงเรียน และเครือข่ายในชุมชน โรงเรียนได้ผ่านการประเมินคุณธรรม และความโปร่งใสในการดำเนินงานของหน่วยงานภาครัฐ และได้รับการยอมรับจากชุมชน พร้อมทั้งได้รับรางวัลคุณธรรม ทั้งภายในและภายนอกอย่างต่อเนื่อง
ด้านที่ 2 ด้านผู้บริหาร นางวาสนาสงโสด ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านโนนแกด มีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับคุณธรรมอัตลักษณ์ กรอบแนวคิดของโรงเรียนคุณธรรมสพฐ โดยได้ขับเคลื่อนโครงการโรงเรียนคุณธรรมสพฐ ภายใต้ยุทธศาสตร์ เข้าใจ เข้าถึง พัฒนา ที่เกิดจากการระเบิดภายใน โดยใช้กระบวนการ PLC ดำเนินงานในรูปแบบของโนนแกดโมเดล มีกระบวนการนิเทศ กำกับติดตามการดำเนินงาน พร้อมทั้งมีการประเมินผลการปฏิบัติงาน และนำผลการประเมินไปใช้ในการพัฒนาคุณธรรม เป็นไปตามคู่มือแนวปฏิบัติของโรงเรียนคุณธรรมสพฐ ได้รับความพึงพอใจจากผู้มีส่วนได้ส่วนเสีย ทั้งบุคลากร ผู้ปกครอง นักเรียน และชุมชน ผู้บริหารประพฤติตนเป็นแบบอย่างที่ดี ในการครองตน ครองคน ครองงาน ได้รับการยกย่องเชิดชูเกียรติจากหน่วยงานต่างๆ อาทิเช่น รางวัล MOE Award สาขาส่งเสริมคุณธรรม ของกระทรวงศึกษาธิการ รางวัลผู้บริหารสถานศึกษาดีเด่น รางวัลครูดีของแผ่นดิน เป็นต้น
ด้านที่ 3 ด้านครู ครูและบุคลากรทางการศึกษาโรงเรียนบ้านโนนแกดทุกคน มีความรู้ความเข้าใจคุณธรรมอัตลักษณ์ และกรอบแนวคิดของโรงเรียนคุณธรรมสพฐ.โดยการออกแบบการเรียนรู้พร้อมทั้งจัดกิจกรรมการเรียนรู้ที่เน้นปลูกฝังคุณธรรม มีแผนการจัดการเรียนรู้ จัดหาสื่อการเรียนการสอนโดยผ่านการทำโครงงานคุณธรรม เพื่อเสริมสร้างคุณธรรมอัตลักษณ์ให้เกิดขึ้นกับผู้เรียน มีการใช้สื่อนวัตกรรม การจัดการเรียนรู้ วัดและประเมินผล และนำผลการประเมินไปปรับปรุงผลพัฒนานักเรียน มีการสร้างเครือข่ายแลกเปลี่ยนเรียนรู้ ระหว่างครูภายในโรงเรียนกับครูโรงเรียนอื่นๆ รวมทั้งกับหน่วยงานภายนอกพร้อมทั้งเผยแพร่ผลงาน และแลกเปลี่ยนเรียนรู้อย่างต่อเนื่อง ครูปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดี จนได้รับการยอมรับ หรือยกย่องเชิดชูเกียรติจากหน่วยงานต่างๆ อย่างต่อเนื่อง
ด้านที่ 4 ด้านนักเรียน นักเรียนโรงเรียนบ้านโนนแกดทุกคน มีความรู้ความเข้าใจ เกี่ยวกับคุณธรรมอัตลักษณ์ เข้าใจแนวคิดโรงเรียนคุณธรรมสพฐ สามารถนำเสนอและแลกเปลี่ยนเรียนรู้
ขอเชิญทุกๆท่านรับชมรับฟังการนำเสนอโครงงานคุณธรรม ร่วมจิตพิชิตหอประชุมได้เลยค่ะ วัตถุประสงค์ของโครงงาน
1เพื่อให้นักเรียนมาโรงเรียนแต่เช้าค่ะ
2เพื่อให้นักเรียนที่มาถึงโรงเรียนก่อนไม่ทำความสะอาดเลย ไม่ต้องรอเพื่อนค่ะ
3เพื่อให้นักเรียนมีความรับผิดชอบค่ะ
สรุปองค์ความรู้โครงงานคุณธรรมที่นักเรียนได้เข้าร่วม อันเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับโรงเรียนอื่นได้ พร้อมทั้งมีการเผยแพร่โครงงานคุณธรรมสู่สาธารณชนในรูปแบบต่างๆ อาทิเช่น เอกสารแผ่นพับ สื่อสังคมออนไลน์เป็นต้น นักเรียนประพฤติปฏิบัติตนตามคุณธรรมอัตลักษณ์จนได้รับการยอมรับจากชุมชน เป็นผู้มีอุดมการณ์ทางคุณธรรม มีวินัย ใฝ่เรียนรู้ สามัคคี และกล้าแสดงออกอย่างสร้างสรรค์ เป็นผู้นำและผู้ตามที่ดี สามารถนำเสนอผลงานการจัดกิจกรรมตามคุณธรรมอัตลักษณ์ ขยายผลและแลกเปลี่ยนเรียนรู้ภายในโรงเรียน ระหว่างโรงเรียน ชุมชน และสามารถนำไปปฏิบัติในชีวิตประจำวันได้อย่างเหมาะสม คณะครูและบุคลากรทางการศึกษาโรงเรียนบ้านโนนแกด มีความมุ่งมั่น มุ่งหวังที่จะนำพาโรงเรียนไปสู่ความเจริญก้าวหน้า เพื่อให้เป็นโรงเรียนที่สมบูรณ์พร้อม เป็นแหล่งพัฒนาคุณธรรม นำความรู้ เสริมสร้างนักเรียน บุคลากร และชุมชน ให้เป็นบุคคลที่ดี นำไปสู่สังคมที่ดี ที่ประเทศไทยต้องการ สวัสดีค่ะ